สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เพจแบ่งปันอีสานไทยลาววันนี้ก็เอา ว่านงาช้างมาซีเกเรนี่ครับ ซีเกเรยาวๆแบบนี้เขาไม่ได้แข็งนะตรงนั้นเขานิ่มๆนะ ไม่ได้แข็งนะนิ่มๆนี่เขาเรียกว่าว่านงาช้าง กินได้นะพี่น้องกินได้เขาเป็นสมุนไพรตัวฉกาจ ถือว่าเป็นสมุนไพรตัวฉกาจก็ว่าได้ นี่คือว่านงาช้างเขามี แบบสั้นก็มีนะพี่น้องนะคืบหนึ่งนะถ้าแบบยาวหน่อยก็เฮ้ยพุ่งสะดือเจ้าผู้แล้ว <laughs> เนาะมาดูกันชัดๆเนี่ยครับ เขานิ่มๆนะครับเขานิ่มๆเลย เป็นสมุนไพรตัวฉกาจนะครับฟังคลิปให้จบเพื่อจะได้ประโยชน์จะได้สาระ แบบเต็มๆนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า ต้นว่านงาช้างนะครับว่านงาช้าง เขาจะใช้ราก เง่าสดหรือรากหรือเง่าสดก็ได้นะครับ เอามาอมแก้เจ็บคอนะครับ ทุบๆสักหน่อยเอามาอมแก้เจ็บคอนะครับ ใบหรือลำต้นเนี่ยอันนี้มันมีใบหรือเปล่ามันไม่มีใบเลยเนาะ <laughs> เฮ้ย ลำต้นก็ว่าได้นะครับ ลำต้นนะครับ เป็นยาระบายอุจจาระเว้ยระบายซื่อๆก็ได้ดอกไม่ต้องอุจจาระน้ำเว้ย เนาะ แก้ระดูพิการของสตรีอ๋อ สตรีหลังคลอดบุตรนะพี่น้อง เนื้อในลำต้นนะครับใช้บำรุงธาตุ ประมาณนี้ แล้วก็ใช้บำบัด ต่อม ทอกซินอักเสบ ต่อมท็อกซินอักเสบนะครับมันก็ใส่ได้คือกันและใช้เป็นยาถ่าย ต้นหัวใบ ใบมีอยู่บ่เห็นมีใบ ต้นหัวใบนะครับ ใช้บำรุงโลหิต ใช้แก้ผมร่วงได้ด้วยนั่นตำบดปั่นก็ได้ครับ เอามาชโลมผมแก้ผมร่วง ทางด้านความเชื่อมั่งทีนี้เนาะมาทางด้านความเชื่อมั่งพี่น้อง ทางด้านความเชื่อเนี่ย มีความเชื่อ โดยเชื่อว่านะครับ มีคุณสมบัติในการเสริมสิริมงคล ป้องกันภัยและนำโชคลาภมาให้ เฮ้ยเจ้านั่งอยู่ซื่อๆซะจะปลูกแล้วก็เจ้าถามโชคลาภโลด
คน
<laughs> บ่ต้องเฮ็ดงานดอก โดยเฉพาะ หากว่านหางช้าง เอา ว่านงาช้าง ออกดอกนะเพื่อนถ้าเขาออกดอก เชื่อกันว่าผู้อยู่อาศัยที่ปลูกนั้น จะมีโชคลาภ และความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะครับโอ้ยบ่เฮ็ดงานมันบ่ได้เงินดอกเนาะ เจ้านั่งถามก็ <laughs> เฮ้ยเนี่ยนะครับ ดีๆมีประโยชน์จากเพจแบ่งปันอีสานไทยลาว ก็มีมาแค่นี้นะครับกินได้ นำไปต้มสดนะครับ แต่ข้อเสียผมไม่ได้หาข้อเสียข้อเสียเขารู้สึกจะไม่มีนะครับ เจ้านี้เป็นตัวสมุนไพรตัวสกัดโดยเฉพาะรากของเขา เอามาอมแก้เจ็บคอได้นะครับ การเพาะพันธุ์ของเขาแบบนี้ก็เพาะได้หรือเปล่ายังไม่รู้ จะลองเอาไปจิ้มดูสักอันนะโอ้ยใหญ่เขาสุดยอดเลยเพื่อนๆ เส้นใยนี่สุดยอดเลย ถ้าจากความคิดของผมเส้นใยเนี่ย ต้นยาวๆแบบนี้ตัดไปนะ ทำเป็นเชือกทำเป็นอะไรก็ได้ดูเส้นใยของเขาสิ เส้นใยดีมากๆเหนียวเหนียวมากๆด้วย โอ้สุดยอด ผมจะลองเอาเจ้านี่ไปปลูกดูนะครับ เพจแบ่งปันอีสานไทยลาวก็มีมาแค่นี้แหละครับเพื่อที่จะแบ่งปันเพื่อนๆวันนี้เราอยู่ข้างในไม่มีเสียงรบกวนเนาะขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่รับชมครับเพจแบ่งปันอีสานไทยลาวอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันไว้เพื่อได้รับข่าวสารดีๆในวันข้างหน้า เพจแบ่งปันอีสานไทยลาวขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ